ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน วนมาอีกครั้งครับกับตลาดนัด ทุกมือเลยนะครับตลาดนัดลานดอกจานอำเภอเขมราฐอุบลราชธานี เพิ่นเอาของมาจากฝั่งลาวครับข้ามมาขายฝั่งไทย แม่ค้าไทยนั่งขายครับเว้าเรื่องของขายครับ ตามฤดูกาล มองใดมีเขียดมองนี้มีครับมองใดมีไข่มดแดงมองนี้มี มองใดอันใดออกทั้งพี่ออกคือกันครับ พี่น้องอยู่บ่ไกล ใกล้ๆในละแวกนี้นะครับ อำเภอเขมราฐธานีอุบลราชธานีครับแวะมาเบิงได้ครับ เปิดทุกวันสายๆในเด้อครับจักเก้าโมงสิบโมงครับของเริ่มขึ้นเริ่มว่าง มาย่างมาเลาะเบิงครับบัดหามีแนวเป็นตะแซบถืออกถือใจ ขอบคุณในส่วนของไอ้ไส้น้ำนะครับเมื่อวานนี้เพิ่นเบิงคลิปปล่อยแง่ปล่อยกระป๋อมปล่อยเต่าเพิ่นโอนเงินมาสนับสนุนซอยเฮ็ดบุญนำนะครับ อ้ายพูนสุขนะครับหรือว่านายสมบูรณ์ เพิ่นออกสามร้อยห้าสิบบาทคนละเครื่องเด้อว่าสั่นปล่อยแง่ปล่อยกระป๋อม ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อีกผู้หนึงนะครับใส่ชื่ออันไล่ว่าอีหยังวะ แล้วก็ซื้อที่เพิ่นโอนมานางสุพรรณา สองร้อยว่าซั่นซอย ค่าปล่อยกระโปปลอมปล่อยเต่าว่าซั่นเอาได้บุญได้กุศลนำกันเด้ออ้ายเด้อนะครับอยู่ดีมีแฮง ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ ผู้เพิ่นโอนค่าสนับสนุนมานะครับบ่ขัดศรัทธาครับเอาไว้ มีเท่าหน้าผมก็จะเอาเงินส่วนของเพิ่นนี่แหละครับซื้อปล่อยต่อไป บรรยากาศตลาดนัดลานดอกจานครับ วันอาทิตย์ เพิ่นมาย่างหลายอยู่เด้อครับ เว้าเรื่องของป่า เว้าเรื่องของทง ของสวนของโคก มีเบิดครับได้มาจากน้ำผึ้งป่าบักอื้อเฒ่าหน่วยหนึ่งครับ ของทงก็มีครับเขียดกับปูถุงเท่าใดปูเจ้า อีหยังคือยกแกแด
หนึ่งร้อย
ถุงละหนึ่งร้อยครับมันขุดยากถ้าสิได้
กว่าสิขุดได้
ดากเงื่องทุกโต คนนะเงื่องอันเขียดอีหยังเนี่ย
มันมีเขียดกับอึ่ง อึ่งบักแดง
อึ่งหมักแดง กับเขียดถุงเท่าใด
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งต้มออมมุก ได้เบิดครับ ขายหลายอย่างอยู่ครับเดี๋ยวพาย่างส้มจักหน้อยหนึ่งครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ พอดี บ่ถือว่าเย็นบ่ถือว่าร้อนครับ ธุรกิจการบินครับประเภททอด ติดปีกทุกโตครับยกเว้นดักแด้ แมงร่วม ไรมาจากแมงแคงสิ แมงแคงจีซ่อนจีรอ ธุรกิจการบินจากเกาหลีหลายจี แม่ค้าจีหยังนี่ อันเท่าใด ห้าสิบบาทครับสุกพร้อมกิน
อย่างนี้ไหม
สุกคือกันกับบักม่วงแม่นี่คือกันบักขามก็สุก
มะขามกระสุมะม่วงกระสุ
บ่เฮิมจักหน่วยสุกเป็นสุก
อันนี้นะ
เป็นไดตลาดลานดอกจาน ตรงกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับเว้าเรื่องตรง สั้นสูงครับมาแบบตรงๆเลยของสูงหากินยากครับ แง่เองนี่โอ้ยจักสิได้ตรงบ่ตรงแถมหมดแม่มันก่อยอีกกองเท่าใดบ่เนี่ย
กล่องละร้อยจ้ะ
ร้อยเดียวเฮ็ดเป็นผู้งามๆเลย โลเท่าใดเขาขายกัน
ห้าร้อย
โลเด้เป็นโลบ่ได้ขายบ่
ขายจ้ะ
โลเท่าใดแม่
ห้าร้อย
โลละห้าร้อยได้ครับเอาเว้าเป็นแปลนผู้ใดอยากได้เป็นโลก็มาเอาถ้าได้เป็นกองก็มาเอานี่นี่
เป็นเป็น
บ่ได้หากินง่ายเด้อครับ คันบ่ไปแง่ก็บ่ซื้อเอา เห็ดก็มีเด้อครับรุ่นแกง หอยขม เอาส้มส้มครับพี่น้องผมของปลาก็มีเด้อครับอาหารปลาหน่อไม้ หน่อไม้กับพญานางครับมาตะปลาแน่นอน เกาลัด ก็มีเขียดแหงเด้อครับ ผู้ใดมัก แนวขายครับตลาดลานดอกจาน บ่ต้องไปไกลฮอดตะองตะอูตะหยังดอกครับอยู่นี่ก็มีภาษาเขียดขาคำนี่ โอ้ยบ่ได้มกอยู่เด้อนี่ ถุงเท่าใดแม่ค้า ร้อยเดียว ประกันขาทกขาถอนขาหักอยู่วะ
ประกันค่ะประกัน
จากแล้วเห็นงัวเขาประกันกันก็เลยถามเรื่องเขียด เห็ดก็มีเด้อครับรุ่นแกง อ่อนๆอ่อนขึ้นไม่ขานี่เห็ด ขายขีดเท่าใดบ่นี่ถุงละร้อยป่ะ ร้อยเดียวครับแกงใส่กับหน่อไม้ ผักบานก็มี
ยี่สิบบาท
หนูก็มีเด้อครับหนูใครอยากได้หนู บ่มีตะนกครับหนูมีอยู่ มาแล้วครับ
มาละบ่
ทั้งตรงทั้งเหี่ยวผสมประสานกันเข้าไป
เทิงเหี่ยวเทิงเละอ้าว
มีหอด แม่มันเป่งใหญ่ ร้อยบ่
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบครับรุ่นผสมถ้าบ่ผสมนี่ร้อย
ผสมกะร้อย
ผสมก็ร้อยถ้ากองใหญ่ กองใหญ่กองน้อยได้อครับไข่มดแดง เห็ดแห้ง แม่ค้าวัยรุ่นครับ ตั้งห้านธุรกิจกำลังก้าวกระโดดในถุงแล้ว เขียดหมูร้อยวะละ แปดสิบ คือคุณหนาแล้วแต่ก็เคยเห็นอยู่ใช่เนาะ ก็เคยเห็นอยู่นี่บ่ โอ้แม่นอีหลีล่ะเคยเห็นอยู่นี่ ไข่มดแดงแถมแม่เป้งมันไปนำ เอาไหมจ้า ขุดเองเมื่อยเลยน่ะ ซื้อเอาบ่เมื่อยเลย ปูทง ให้ทงหน้าเฮาเด้อครับถุงบักย้อยหนึ่ง ประมาณโลกว่าๆนี่ละกับสอง สองหอดวะ ประมาณโลกว่าๆครับแต่ว่า คัดตัวใหญ่ๆ ขุดเองนี่โอ้ ยางอ้อมทง แกนพร้อม เป็นได้บักหลาจะได้เกียรติบ่
เอาถุง
งามๆแม่ค้างามๆ
ค่ะ
ขายเม็ดบักม่วง หิมพานต์
ค่ะแซ่บอบใหม่ๆ
กระปุกเท่าไหร่
กระปุกละแปดสิบบาทค่ะ
ซิม
ชิมได้ชิมได้
ซื้อบ่ซื้อซิมละงานนี่
ซื้อมาซื้อก็ชิมไว้ก่อน ของมันแซ่บเนาะ
มาใส่ถุง
อบใหม่ๆใส่ถุง
จุดซอยอันหนึ่ง
อันหนึ่งเท่านั้นบอกเอาสองอันที่ร้อยห้าสิบ
สองเลยบ่
สองเลย
สองกับสองแม่
เนี่ยค่ะอยากขาย
มา
อันที่แหละเห็นบ่ล่ะเอาง่ายๆลูกค้าก็ได้
จ้า
สิหลอกคนผ้าล่มโค้งยื่นมือนี่แล่นขึ้นแล่นลงจักสองหลอก หลอกง่ายปานนี้หว่า
เม็ดบักม่วงหิมพานต์สุกพร้อมกินเด้อครับบ่ได้ขายออนไลน์บ่แม่
ค่ะ บ่ได้ขายค่ะ
บ่
ฝากขายน้ำในเด้อ
ฝากเบอร์โทรมาที่
เอ่อศูนย์เก้าหกสองศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ด
โทรหาแม่เราได้กินบักม่วงหิมพานต์กับแม่เรานี่
ค่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งคนขายก็พอ
ค่ะแซ่บค่ะคนขายก็แซ่บ ขอบคุณ
<laughs> บรรยากาศวันอาทิตย์กับคึกคืนได้อยู่ครับตลาดลานดอกจาน น้องงัวใหม่ๆไข่สางามๆน้องงัว
เอามาจับเบิ่งค่ะ สาใหญ่ๆค่ะ
น้องงัวมีน้องเมียมี
จ้ามีจ้า
ถุงเท่าไหร่ล่ะแม่
สองร้อยห้าสิบจ้า
โลหนึ่ง
ถุงละโลสองขีดพุ่นละจ้า
โลกว่าๆสองร้อยห้าสิบ
จ้าเอาบ่ค่ะแบบต้มแล้ว
เขียดหน่อยปูหน้าปลาแดก หลายอย่าง อีหยังล่ะยกธงขาวย่อมแพ้ซะบ่
ไรแมงวัน
โอ้นึกว่าย่อมแพ้
หมูปลาก็มี
ปลาแห้ง มีฮอดหมูปลาได้อครับ ขนสามจุ่มถุงเท่าไดแม่
สองร้อยจ้ะ
สองร้อย บ่ได้มักผัดเผ็ด มีครับ
มันจะห้าสิบบาทจ้ะ ร้อยห้าสิบค่ะโลกว่านี่ค่ะ
นี่ฮอดกบครับ นี่ฮอดเขียด
ผสมแซ่บแซ่บซื้อไปฝากพี่น้องแน่
ไข่มดแดง ส้มปลาได้ครับขึ้นซื้อเนี่ยเขมราฐบ้านเฮา
แม่ค่ะแซ่บค่ะ
แซ่บ เนี่ยแม่ค้ายิ้มแย้ม กำลังอันไล่สดอยู่ บ่ไล่บ่แม่ เอาถุงที่มันบ่เต้นน่ะนะ บ่มีเต้นทุกถุง
อ๋อมีและไอ้
ขายจั่งไหนน้ำผึ้ง
สองร้อยห้าสิบจ้า
ประกันแท้อยู่บ่
แท้ค่ะรับประกัน
ถ้าบ่แท้เด้
บ่แท้กลับมาหาอยู่นี่ละอ้าย
จะเอาหยังประกัน
ฮะ
เอาหยังประกัน
บ่แท้เอามาคืนเหรออ้าย
เอาบ่แท้เอามาคืน
แม่น
แท้ใสๆสองร้อยห้าสิบ
ซิมเบิ่งอ้ายซิม
เป็นน้ำผึ้งป่าบ่
เพื่อนเขา
พ่อใหญ่แม็กพ่อใหญ่แม็ก
แท้ค่ะมาแต่ลาวแล้วนี่อ้าย
มาแต่ฝั่งลาว
กำลังเดี๋ยวมา
บ่แม่นบ่บ่แม่นเขาตัวจะมาบ่
ฮะ
บ่แม่นเขาตัวจะมาบ่
บ่นะเขาเจ้าบ่ตัวได้อ้ายเคยเอานำกันประจำเอาน้ำมันแม่น
แท้มันบ่ สองร้อยห้าสิบน้ำผึ้งป่าเอาไปเฮ็ดยาได้
ไปเนี่ยอ้าย
เอาไปกินซื่อๆก็ได้
เจ้ามาดูอยู่ดอก
บายข้าวก็ได้
ถ้าบ่แท้จะซื้อมานำโลด
ถ้าบ่แท้ซื้อมานำ
เห็นได้อ้ายเราไปเที่ยวแต่อยู่ลาวผมไปติดสาว
อันนี้ก็แท้อยู่วะนี่แท้
แท้จ้า
แท้คือกัน
บ่แม่นเฮ็ดเอาบ่
อันนี้แท้อยู่ว่าซั่นนี่แท้คือกัน
สวัสดีจ้า
มาว่าบ่าวเต๋ออยู่ตลาดลานดอกจานเด้อครับ
ครับผม
ใส่สุดนี่เขาจื้อว่าได้ดอกไปหาเปลี่ยนสูตรใหม่
<laughs> มาแบบใหม่ครับมื้อนี้สิไปถีบจักรยานตัวพ่อใหญ่แม็ก
โอ้ใส่สุดอัน
เพิ่นชวนไปถีบจักรยานอยู่บุญทลิก แล้วก็สิ
สิไปสิลงไปบุญทลิกบ่
ไปบุญทลิก
โอ้ไปไกลเด้อ
แล้วก็สิซอดไปตาอูหั้นนะ
ไปบุญเลย
ได้อยู่บ่
ไปโลดค่อยไปโลดเขาจื้อเจ้าวันใดเขาจื้อค่อยได้แล้วเขาบ่อยากไปวันไหน
ไปตัวเนาะ เออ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 เอาไปให้เขาเจ้าจื่อได้ซะก่อน
ครับผม
เออ
สวนทางกันมื้อนี้ครับผมจะขึ้นไปตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมอ้ายเราสิไปตะอู
เพราะว่า
เอา
อยู่ธาตุพนมบ่ได้แล้ว
ไปไหน
เจ้านะเว้าใส่ข้อย
แต่ไทยแต่อยู่
ตามตลาดนี่บ่ว่าซั่น
ไทยแต่อยู่สามตลาดเนาะ
เออเออก็เลยมาฮอดพี่
ขายยังไงของปลอมน้ำผึ้งแท้แล้วก็ของปลอมขายอะไรปานใด
ตัวใดของปลอมนะ
เนี่ยบักขามปลอม
เก้าบาทจ้า
มาหาความ
สาบาท
มานำพนันเนี่ยนี่
มาซื้อบักขามปลอมซอยน้ำผึ้งว่าเอาอยู่เฮือนเดี๋ยวอยู่สี่ขวด
อยากให้เจะได้กินซะเนาะ
อยู่บ้านเขายังเดี๋ยวอยู่สี่
จั่งสิได้มีความหวัง
เขาซื้อมาแตะลาวเอาใส่ลังเบียร์ลาวมานั่นเต็มลัง
สามถุงห้าสิบได้
ก็เอาวันเดียวก็ซื้อใส่เจ้าซื้อๆนี่ให้กำลังใจเจ้านี่นะเอาเจาะนี่รู้จักคำว่าเอาเจาะวะ
จ้า
เอาเจาะแปลว่าอย่างไรเอาเจาะ
ห่วยอีหยังไรบัดนี้ยังมาทายไก่สิได้เข้าไปเบิ่งแล้วบัดนี้
บ่แม่นเหล้าเด้อครับบ่แม่นเหล้าเราเอาขวดเหล้าใส่ซื่อน้ำผึ้งน้ำผึ้งแล้วขายหลายปีแล้วเด้อครับผู้นี้ตั้งแต่ผมเริ่มถ่ายคลิปที่แรกพุ่นจนผมสิเซาถ่ายแล้วยังขายอยู่
ว้ายอาจารย์ว่าแต่เนี่ย
น้องงัวมีเด้อครับน้องเมียก็มีบ่
บ่มีจ้ะ
น้องเมียบ่มีครับมีแต่น้องงัว
ค่ะ
สองห้าบ่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบครับไข่สางามๆงัวอีหยังคือแพงแท้
งัวอันงัวกระโดนงัวเมืองลาวค่ะงัวลาว
งัวกระโดน
นี่ค่ะเบิ่งเอา
งัวผู้หรืองัวแม่
งัวแม่ค่ะ
งัวแม่พร้อม
งัวผู้มันออกลูกบ่ได้
<laughs> ข้ามมาจากฝั่งลาวนะครับน้องงัวนี่ละแนวขายแล้วก็ได้ธุรกิจพันล้านแล้วคือเก่าขายฮอดแบบย่ำบ่
แม่น
บัดโธ่ทันสมัย
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
เขามาแต่จักโมง
หนูบ่คะ
หนูนี่ละ
แปดโมงครึ่งค่ะ
เศร้าได้บัดนี้
อันเช้าก็เจ็ดโมงหกโมงแล้วแต่เพิ่น
บ่แม่นแปดโมงครึ่งบัดเลิกแม่เลิก
เลิกบ่
เลิกสามทุ่ม
โอ้
ปัดโธ่
อันนั้นกินเหล้าแม่
<laughs> ปกติแล้วเขาเขาเก็บหลายวันไหนจักโมง
ห้าโมงค่ะห้าโมงแลงค่ะ
ห้าหกโมง
ห้าหกโมงแลงเพิ่นเริ่มเมื่อได้ครับ
คันสามทุ่มก็คือไม่กล้ากินเหล้าจ้า
มาห้าโมงแลงอาจสิบ่พออาจสิพอแต่ห่าน
โอ้
จ้า
ซื่อๆหรือไม่ก็พอแต่คนกินเหล้า
จะซื้อว่าจังได้ค่อยลืม
กินเหล้าหั่น
ชื่อแจ๋วค่ะ
ซื้อแจ๋ว
จ้า
พี่น้องมาทั้งร้านดอกจานอย่าลืมมาอุดหนุนเราเลยครับธุรกิจพันห่านเนาะคือเก่า
ร้านร้าน
ฮะ
ร้านตีกลัวอย่าห่านก็
ใช่แหละคือบ่มีกรรมวิธีในการเฮ็ด
แล้วละเด้
ฮะ คือเฮ็ดเป็นถุงเรียบร้อยแล้วเอามาซื้อซอยกัน
แล้วแหละ อัน ขี้ขี้ฝุ่นมันนั่นสิจับค่ะก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้
อันเท่าใดก็
ยี่สิบค่ะ ใส่ถุงให้เรียบเรียบร้อยโอ้เศร้าบ่อ่ะเศร้าก็เศร้าค่ะ
ต่อได้จักจักเศร้าว่าได้บ่ต่อ
ขายแต่ยี่สิบได้ลดให้
สินค้าของขาย ตลาดดานดอกจาน หนังเข้ม บะขามปลอมบักนาวเฮิม ปลาแก้ว หลายอย่างอยู่ด้วยครับหนังเข้ม และอีกอย่างหนึ่งนะครับตลาดลานดอกจาน รู้สึกว่ารสชาติบ่เป็นสองรองหมู่ครับคือปลารสแห้งครับอันปลาย่อน อบ อบอะไรนะ
ทานจ้า
เอออบทาน ให้จะเว้าน้ำแหน่ ขายยังไงปลารสแห้งน่ะ
มัดละร้อยจ้า
จักตัว
มัดใหญ่ๆบ่ได้นับบ่ได้ค่ะหลายอยู่ค่ะ
อู้มัดใหญ่เติบเด้อครับมัดละร้อยเด้อ
ค่ะ
หรือว่านี่มัดเท่าไหร่นี่
แปดสิบจ้า
แปดสิบเฮามีบริการแพ็คกล่องออนไลน์ส่งทั่วโลกอยู่บ่
มันเป็นปลาอันมันค่ะ มันเก็บได้บ่หลายมื้อ
บ่ได้ส่งออนไลน์บ่
ย้านแบบว่าฮอดลูกค้าแล้วมัน มันอันนะค่ะ
มันมีหลายแบบอยู่
ปลามันแห้งบ่สนิทปลาญ้อนมันส่งยากค่ะ
ปกติเฮาก็บ่ได้ส่งออนไลน์เนาะมันเฮ็ดยาก
ค่ะ มันมันมันเก็บได้บ่โดนนำกล่องไปเพื่อขนส่งสิฮอดเพิ่นมัน้ย้านมันบ่งามแบบนี้จั่งซี้นะค่ะ
โอ ครับผม ได้แต่ปลาแดก
คันจั่งซี้น่ะส่งได้จั่งซี้นะค่ะ
ปลาดดแห้งส่งได้อยู่
มันแห้งค่ะ
ฝากเบอร์โทรมา
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามเก้า เจ็ดแปดห้าแปดจ้า
พี่น้องผมอยากกินปลารสแห้งเด้ออันผู้ที่ถามผมมานั่นซื้อปลารสแห้งมากินเนี่ยโทรหาเรานี่นี่เนี่ย ให้เราส่งให้นี่เป็นตาแซ่บนี่เด้อนี่นี่ ปลารสแห้ง ปลาแห้ง อันนี้ปลา
ปลานางปลาเสื่อม
ปลานางน้อยแห้ง
ค่ะปลาเสื่อม
ปลาเสียมนี่คุยอีกที่หนึ่งครับเพราะว่ามันบ่แห้งปานใด ปลาสม พี่หลายอย่าง แนวแห้งๆส่งอยู่ ส่งหอดเฟืองแห้ง
เพื่อนก็มีงัวก็มีมาซื้อให้แน่งัวนะ
บรรยากาศยาม สิบโมงกว่าๆครับใกล้เที่ยงตลาดลานดอกจานเขมราฐครับ ตลาดนัด สินค้าลาวแม่ค้าไทย จักสิว่าไทยลาวก็จักสิว่าจังไดดีเอ้า ว่าก็ได้คือกันเนาะตลาดนัดลานดอกจานตลาดนัดไทยลาว สินค้าพุ่นละขามฟังมาทั้งหมดแล้วครับแต่ว่าร้านนี้
ร้อยเศร้า
ของเขาเองครับ
ปุกละร้อยเจ้า
เอา
สินค้าขึ้นชื่อของเขมราฐก็คือ
แหนมห่อใบมะยม
แหนมใบบักย่อมเด้อครับ
ต้นตำรับเขมราฐค่ะ
ต้นตำรับบ่ตื่นง่ายบ่คือหลับแหนมใบบักย่อมกลุ่มแม่บ้านเขมราฐเด้อครับถือว่ารสชาติบ่เป็นสองรองไผครับแซ่บ
จ้า
ขายเป็นหยุมบ่แม่
ค่ะ พวงละ จ้า
ขายยังไง
พวงละสามสิบอันละสิบบาทค่ะ
บดมาซื้อซอย
เอาเจ้าพวงค่ะ
เครื่องพ่วง มามาซื้อพ่วงหนึ่งอีหยังแน่แม่นอกเหนือจากแหนมใบบักย่อมเหรอแซ่บๆเนี่ยปลาส้มนี่บ่
ค่ะปลาส้มค่ะ น้ำผึ้งกะมาจากเมืองเหนือค่ะ
ปลาส้มกับของแท้เด้อครับ
ค่ะของแท้
น้ำเพิงนี่บ่ต้องห่วงครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือแท้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นเพิงเลี้ยงแต่ว่าแท้ละไป
มาจากภาคเหนือค่ะ
จากทั้งเหนือบนครับน้ำผึ้งธรรมชาติขวดเท่าไรละแม่
ขวดละสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบคือมีรุ่นหน่อยนะ
อันน้อยของของบ้านเฮาค่ะ
ผึ้งป่า
ค่ะ
ผึ้งป่าบรรยากาศมื้อนี้นะครับโอ้ยพี่น้องบ้านเฮาครับเบิ่งเกิบก่อนมีแต่ผู้เหลี่ยมๆเลยเนี่ยหัวหน้าเพิ่นมาเที่ยวตลาดลานดอกจานมาซื้อเขียดครับ
ไปหมก
หมกก็ได้เอ้าเลี้ยงก็ได้ปล่อยก็ดี
เขียดบักแอะบ่
เออจักแอะจักหยังล่ะเขียดเพิ่นว่าเรียกว่าเขียดขาคำใช่บ้านเฮา
แม่นบ่
แถมเขียดหมูนำตัวนี้มีเขียดหมูนำถุงละแปดสิบบ่แม่ผักบานนี่เด้
ผักหวานห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาทผักบานเขียดบักทั่ว
ถั่วสิบบาทจ้า
สิบบาทเอ้าพอได้กินอยู่เด้อครับ
ขาค้ำขาบ่ค้ำเลย
ขันมาทั้งโซนเขมราฐใกล้ๆทั้งพีครับมาลานดอกจานครับบ่อึดดอกแนวกินบ่แต่มีเงินซื้อเว้าเรื่องบายนี่ก็โอ้หลายอยู่เด้อมามาบ่ต้องไปไกลฮอดตาองตาอูดอกครับแถวนี้ก็พอได้กินอยู่ภาษาหวายพายขูดหลังเมื่อก็ได้ตัวน้ำก็แถมพอแห้งล่ะสดๆเด้อครับมัดใหญ่ๆบักนักหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งครับคันซื้อสองมัดก็ต่อเอาข้าวกี้ก็มีของขายทั้งบีครับผลไม้ตามฤดูกาลครับบักกอกบักสังของเทียมก็มีเด้อครับหอมก็มีแนวไล่เม็ดก็พร้อมกะหล่ำของเทียมกันล่ะครับกระเทียมอาหารทะเลย่างปิ้ง
สิบบาทครับ
อากาศเย็นๆครับสิบบาทพอได้กินเรียนอยู่ อากาศเย็นนะครับจักหน่อยเขมราฐบ้านเฮา เขาอีหยังบ่ฮู้คือกัน
โอแตน
เขาอะไรก็
ข้าวอีแตน
เขารถแตนครับเขานั่งแตน
นางเล็ก
น้ำเพิงแท้
จ้าน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์มาแต่ลาว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดเท่าไหร่ละแม่
สองร้อย
ขวดละสองร้อยครับ
ซิมได้ดมได้ผู้ซื้อบ่เป็นหยัง
ซิมได้ดมได้
จ้า
บ่ซื้อบ่เป็นหยัง
จ้า
สมเท่าไหร่สม
ร้อยหนึ่ง
สม
ปลาหมู
ปลาแม่น้ำโขงครับ ร้อยเดียว สามตัวบักไงหนึ่งครับ เหย่ามาหอดพี่อยู่ครับ แตงโม หน่วยละสี่สิบสามสิบสิบบาท สิบบาท หอม ผู้เฒ่าครับขายบักมี่ครับกล้วยทั้งนี้ คือสิว่ามันไม่ใช่สีดอกหาบมาสมอแม่น่ะ
บ่แหละใส่รถนี่แหละ
จากแล้วเห็นเป็นหาบหาบก็ว่ามันแม่หาบมา
บ่ <laughs>
สุกแล้วบ่นี่บักมี่นี่
มันมีนะเอาไปบ่มเอาเอง
ยังบ่สุก
บ่สุกนี่
ผักกะเราก็บ่ทันลวก
ผักกระเดากับลวกเอาเองมันจังแซ่บ มัน
ขายจั่งไหนล่ะแม่กล้วย
กล้วยนะโบ ยี่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท กล้วยงามงามครับแม่เรามานั่งขาย
กล้วยหอม
เราใส่กระตาหาบมาอยู่ดอกแต่ว่าเราใส่รถอีกที่หนึ่ง
ค่ะกระติบข้าวใหญ่ค่ะ
ทิปเขาเครื่องจักสานครับ รุ่นใหญ่ก็มีรุ่นย่อย ประมาณแปดหวดหมดละสิเต็ม เต็มนี่ก็กินประมาณหมดละเศร้าสามสิบคน กระติบแนวทรายเขา เป็นตา เริ่มต้นห้าสิบบาท สุดเขตแดนสยามเฮาครับเขมราฐธานี อุบลราชธานีศรีวนาไลครับ เง่ายายยังมาหอดผีเด้อครับ ขาวๆใหญ่ๆ
ถั่วต้มถั่วต้มถั่วดินจ้าโลสี่สิบจ้า
โลสี่สิบบาท ถั่วต้ม กะหล่ำ
หัวละสิบจ้ะ
หัวละสิบถ้าให้เด้ มีแต่หัวบ่สิบ ให้บ่ขาย
ให้ก็สิบบาทค่ะ
ให้ก็สิบหัวก็สิบ
หัวก็สิบ
โอ้แขมาขายผัก เต็มคือกันทั้งพี่ ตลาดลานดอกจาน
ค่ะ
สุกก็ยังบ่คักครับทอดเติมมันเข้าไปอีก
แม่นค่ะ
สุปฮอดแป้ง
ค่ะแม่ค้ากับซุปคือกันค่ะ
<laughs> ขายประจำบ่
แม่นค่ะ
มีแล้วครับกล้วยทอดมันทอด มื้อนี้วันอาทิตย์ครับนักเรียนบ่ได้ไปโรงเรียน มาเล่นเกมให้กำลังใจแม่ ของปลอมก็มีเด้อครับทั้งพี่บักขามปลอม
บักขามปลอมค่ะ
บักท่านทง บักม่วงทง น้ำปรุงปลาแดกครับหอยขัว หนังแห้ง ของปลาก็มีเด้อครับ แกงหน่อไม้ แม่ค้า
แม่ค้าก็ขายเด้อค่ะ
ว้ายขายจังไหนแม่ค้า
ห้ามคืนพร้อมเด้อค่ะ เอาไปละห้ามคืน
ขายขาดห้ามคืน ผักอีหุ่มเพิ่นนะบักอีหุ่ม แกงใส่ปลา เราบอกให้ถุงงามๆนี่เฮาขายจังได
ถุงละยี่สิบจ้า
เศร้าบาทบอกถ้าสิได้เบิ่งเราบอกไปแล้วนะ
บอกเพิ่นว่าสั่นอยากได้เงินเพิ่นเด้อค่ะ
กลุ่มอยู่ว่ามันตั้งลงสีพุ่นนะ อยากได้เงินเพิ่นเศร้าบาท
แม่นค่ะ
แกงใส่ปลาอิ่มเด้อครับ ขัวแท้อยู่บ่นี่
ขัวแท้ค่ะ
ถุงเท่าใดล่ะบัดนี้
อันถุงน้อยน่ะสี่สิบค่ะ ถุงใหญ่หก เอ้ย ถุงใหญ่เจ็ดสิบค่ะ
สี่สิบเจ็ดสิบผักขะแยง ไก่ย่างวิเชียรน้ำปลาร้าปรุงสุกโอ้ขายหอดน้ำปลาแดก
ค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
เอาทุกอย่างค่ะ
ใส่ใส่ใส่ได้ตำหง
เอาหยังมาจากผู้สาว
ตำเอ้ยเอาใส่ตำบักหุ่งแล้วแซ่บค่ะนี่
ขวดเท่าใด
ขวดละซาวห้าค่ะ
สองห้าบาทได้ครับ
ผักอีหุ่มเศร้าบาทเด้อจ้า หนังเข้มสามหาสามร้อยห่อร้อยค่ะ
เบิ่งก่อน
ขายตลอดบ่
ขายคุมื้อค่ะ
ขายคู่มือ
ค่ะ
เป็นจังไดคึกคักแน่อยู่บ่
อ่า คึกคักอยู่ค่ะ ไคแหน่อยู่ค่ะ
ใครแน่ นี่เพิ่นมาเรื่อยๆอยู่วันวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่หลายแม่นบ่
แม่นค่ะ เสาร์อาทิตย์สิหลายค่ะ เสาร์อาทิตย์ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
เสาร์อาทิตย์คนหลายแน่เนาะ
คนหลายๆเด้อค่ะแต่ว่าแล้วแต่ว่าเพิ่นสิซื้อหรือบ่นะ
โอ้ครับครับ ถือ คนมาก็ต้องมีซื้อมั่งละ
เจ้าก็ซื้อแน่ตินี่
มีแต่ข่อยนะบ่ได้ซื้อซอยข่อยยังจะคืออิหยังซอยเจ้านี่นี่
ซอยแน่
ศาลาขายเครื่องจักสานเด้อครับเพิ่นเป็น เอฟ ซี ผมอยู่นี่นี่นี่ นี่นี่ผู้เพิ่นยืนเฝ้าเมียนี่ แนวขายแล้วก็เบิ่งเอารถครับกระติบข้าวงามๆ บ่ได้แถมข้าวนำบ่
บ่ครับ เขาซื้ออยู่ในตลาดครับ
คันใส่ข้าวเต็มติ๊บก็สิซื้ออยู่ได้ยังนี่หิวข้าวพอดี ทั้งหวดทั้งมวยครับเต็มอาญะอันเท่าใดมวยจ้ะ
ร้อยยี่สิบครับ
มวยไทยเฮานี่บ่
ครับผมมวยมวยไทยครับ
มวยไทย
ครับผม
หลายวันนี้สันงามๆนี่อ้ายนี่ นี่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  สองสองห้าบ่
สองร้อยห้าสิบครับผม
สองร้อยห้าสิบ กระติบข้าวงามๆเด้อครับ
โอ้ลูกค้าหลายหลายมาก
เพิ่นกำลัง มื้อนี้วันอาทิตย์ครับพอได้ มาเที่ยวมาเลาะอยู่ครับตลาดลานดอกจาน ของขายช่วงนี้พื้นบ้านก็สิมีหลายอยู่เด้อครับเขียดเขียดจะนาน้อย เขียดจะนาน้อยหลายอยู่ช่วงนี้ครับ หวายก็พอมี โอ้รูปหล่ออยู่